สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง BigChorn รถบ้านนะครับสำหรับรถที่ผมจะมารีวิวคันที่สองของวันนี้นะครับ ก็จะเป็น Chevrolet Sonic นะฮะ ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปเลยนะครับ สีน้ำเงินเป็น หนึ่งจุดสี่ แอล ที แซด นะครับ คันนี้ต้องบอกว่ารถพร้อมใช้มากๆนะครับ แล้วก็ผมขาย ราคาเนี่ยก็สูงตามไปด้วยนะ แต่ว่าไม่ข้ามแสนอยู่ดีครับ ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะว่าที่ขายสูงเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะรับประกันด้วยนะครับนะฮะ เครื่องเกียร์ สิบห้าวันนะฮะ ก็ราคาขายก็บอกเลยกัน เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน เนี่ยกับรถสภาพแบบนี้นะคุณผู้ชมเออผมเชื่อเลยว่าถ้าเกิดว่าใครหาอยู่แล้วมาลองรถนะ ยังไงก็หนีไม่ออกแน่ครับ ถ้าเกิดคนชอบสีนี้ด้วยนะ อืมนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับ เอ่อเป็นรถ สองมือ อ่ารถสองมือนะฮะ คันนี้เนี่ยเงียบทั้งช่วงล่างทั้งเครื่องทั้งเกียร์เลยนะครับ พร้อมใช้มาก แล้วก็ภาษีก็หมด หกสิบแปด ด้วยนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอน นะฮะ แล้วก็คันนี้ภายในสวยมากด้วยนะ โอ้โห แสบตาแน่เลยคุณผู้ชมแสบตาไหมเอาละครับผมจะได้ไม่เสียเวลานะ ไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันเลยครับ ผมแสบหัวด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับผม ก่อนไปรับชมครับฝากคุณผู้ชมนะครับ subscribe ด้านล่างนี้ด้วยนะฮะ โอเค ไปครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ก็มาดูสีสันภายนอกก่อนนะฮะ คันนี้เนี่ยรถเนี่ยเจ้าของทำสีมามีเก็บมาบ้างแล้วนะนะครับ แล้วก็เป็นรถสีน้ำเงินนะครับ รถไม่เคยชนหนักนะครับ แล้วก็น็อตฝากระโปรงหน้าหลังไม่เคยขยับเลย นะครับ ช่วงล่างดีมากนะครับผมมาไล่ตามเก็บจนแบบเงียบกริบเลย นี่กริบจริงนะ ผมว่ากริบช่วงล่างเนี่ยกริบ เอ่อมากที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยซื้อโซนิกมาเลย นะครับอ่าโอเค แล้วก็ผมก็มาขัดสีมาขัดยา แล้วก็ผมมีมาเก็บ เอ่อกันชนหน้าด้วยนะ เก็บสีกันชนหน้าเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก็โชคดีหน่อยที่เก็บแล้วสีไม่เพี้ยนนะฮะ อืมนะครับ นี่สีสันภายนอกก็สวยงามเลยนะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดลึกๆกันนะครับ ว่าสีเนี่ยจะเป็นไงนะบางทีดูภายนอกเนี่ยเผินๆเนี่ยมันไม่เห็นหรอกนะครับ ต้องมาชี้ นะฮะก็โดยรวมแล้ว ก็ไม่มีอะไรนะก็มี ไม่มีนะ มีตรงนี้เอาตรงนี้สนิทไม่มีอะไรนี่นะครับ นี่มีคราบแป้งขัดสีนะครับ หลังคงหลังคาก็ เอ๊ก็มีลักยิ้มตรงนี้นี่นี่นี่ นะครับมียิ้มตรงนี้นิดนึง ก็ เอ่อ อืม นี่ครับแป้งขัด ไม่มีอะไร สีสันเนี่ยมีตรงนี้ป่ะ ไม่ใช่แป้งขัดอีกแป้งขัดสีนะครับ เพราะว่าเอาเข้าไปขัดสีตอนเก็บกันชนหน้านะ กันชนหน้าเนี่ยสวยแหละ นะครับ อื ไม่มีอะไรแล้วนะครับมีลักยิ้มจุดเดียวนะฮะมีตรงนี้หนึ่งหู นิดนึงปล่อยได้ นะฮะ นี่นิดนึงหรือเปล่าใช่ตรงนี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะอ่ามีตรงนี้ป่ะ อ่านี่นิดนึงนะขาวๆเนี่ยอะไรก็ไม่รู้นะครับ อ่านี่แง้มให้ดูก่อนนี่นะครับภายในภายในสวยมากคุณผู้ชม อืมดูไปเลยก็ได้นะภายในเนี่ย ภายในสวยมากกระจกก็ปรับมองข้างพับไฟฟ้า นะครับปรับมองข้างไฟฟ้าด้วย อ่ามาดูเลขไมล์กันนะครับ แสนหก ตัวนี้ตัวท็อปนะครับวิทยุบลูทูธได้นะ book service มีนะครับอยู่ในนั้นครบหมดเลยนะครับเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่นั่นก็สามารถเสียบ ยู เอส บี ได้นะครับตัวนี้มีตัวอุณหภูมิภายนอกด้วยนะ นะครับเป็น แอร์แบ็กคู่นะครับสำหรับคนที่สงสัยว่าทำไม แอล ที แซด เนี่ยภายในไม่เป็นสีส้มนะครับที่ภายในจะเป็นสีดำเฉพาะตัว แอล ที แซด เนี่ยก็จะมีแค่รถสีส้มกับรถสีน้ำเงินครับที่ภายในจะไม่ส้มไปด้วยนะฮะนี่ตัวเบาะสวยมากคุณผู้ชม ถ้ามีที่วางแก้วนะครับเบาะสวยมากๆนะครับแล้วก็คันนี้แอร์เย็นมากๆด้วย โหแรงอ่ะ นะครับม่านบังแดดทุกอย่างดีหมดเลยนะครับนี่เปลี่ยนแล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วโซนิกเนี่ยม่านบังแดดชอบชอบไปนะฮะ โอเคนะสำหรับเบาะภายในก็แบบนี้เลยนะไฟไม่โชว์นะรถสามารถเดินทางไกลได้นะครับคันนี้เจ้าของเดิมก็ service กับช่างสันนะครับกุญแจรีโมทสองดอกนะตัวนี้ นะครับมีน้ำจากเซเว่นมีคราบ มีคราบที่เบาะนิดหน่อยนะเดี๋ยวผมจะดูแลให้เพิ่มเติมนะครับ โอเคประมาณนี้นะ เก้าหมื่นห้าพัน อ่าคุณผู้ชมบอกเอ้ยราคานี้ไม่น่าได้มาชอนไม่ถึงแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะให้คุณผู้ชมได้เลือกนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปซื้อรถพวกนั้นน่ะบางทีอาจจะ แปดหมื่น กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยห้าประตูนะลองมาลองคันนี้ก่อน เออมาลองก่อนนี่จะมีเบาะนี่คราบนิดหน่อยครับแต่ว่ารถเนี่ยสวยมากนะครับ ดูหลังคาดูผ้าหลังคานะ สวยมากๆเลยนะครับ อืมสะอาดภายในสะอาด นะครับสะอาดมากจริงๆอ่ะโอเคนะลองเทคเลยไหมยาวๆเลยไหมเออคันที่สองก็เริ่มร้อนแล้วไม่ไหว อ่าฮะนี่นะครับ นี่สะอาดมาก นะครับเดี๋ยวผมจะไล่เลยนะ อืม ผมก็จะมีคราบแป้งขัดอยู่เยอะเต็มไปหมดเลยนะ <laughs> อ่าโอเคแต่รถเดิมสนิทเลยครับคุณผู้ชม คันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเนี่ย service กับช่างสันโอ้พันเกียร์ด้วยนะครับ อืม อ่ะนี่มา ดูตรงนี้เลยนะครับ ตรงที่เก็บของเพิ่มเติมนะ นี่เดี๋ยวใช้เล่นไวก่อน แล้วก็ที่ใส่ยางอะไหล่นะครับ สะอาดสะอ้านมากนะฮะ นะครับ โอเคประมาณนี้นะก็มีถาดวางของข้างหลังอยู่ด้วยเห็นไหม นะครับเบาะหลังพับได้นะครับสามารถพับราบได้ นะฮะ อันนี้ใช้ อี ยี่สิบ ได้ด้วยนะ เออคือยางเยิงเนี่ยดีด้วยเวลาวิ่งเนี่ยเงียบหมดนะครับ ไม่มีเสียงดังเลยนะครับไม่หอนไม่เลยเลยนะครับช่วงล่างก็ตรงหลุมเนี่ยไม่มีสักแอะเลยอ่าโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันต่อที่ในฝากระโปรงหน้ากันนะครับเอาละครับมาดูกันต่อที่ในฝากระโปรงหน้านะครับต้องบอกว่าคันนี้เนี่ย service กับช่างสันนะอย่างตัวท่อน้ำเนี่ยผมก็จะไม่เปลี่ยนแต่ผมจะให้ติดเอาไว้นะอลูมิเนียมนะฮะ อ่านี่นะฮะเพิ่งจะ service มาเลยนะครับหกเจ็ดนี่เองนะครับแล้วก็แบตก็แบตใหม่ด้วยนะ แบตใหม่ แบตแบบนี้บอกเลยว่าขั้วจมแบบนี้แพงมากนะ สามพัน กว่าบาท นี่โยซ่าด้วยอ่ะเดี๋ยวผมจะไล่เลยแล้วกัน นี่น็อตไม่ขยับ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับ เป็นรถผู้หญิงใช้อะนะฮะคุณผู้ชมแล้วคันนี้แอร์เย็นช่วงล่างดีต้องบอกว่าจบหมดทุกอย่างจริงๆนะครับก่อนที่จะไปซื้อคันอื่นเนี่ยแนะนำมาซื้อมาดูคันนี้ก่อนแล้วกันนะนี่มีแผ่นกันความร้อนด้วยนะฮะ นะฮะแล้วก็นี่วาล์วน้ำก็เปลี่ยนไปตอนปีหกหกนี่เองนะครับเดือนสิบปีหกหกนะฮะก็ไม่นาน นะฮะสายพงสายพานยังใหม่นะมีรอยมี โลโก้อยู่นะฮะ อืม โอเคเลยนะอ่ะสำหรับห้องเครื่องก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งครับคลิปนี้จะค่อนข้างไวหน่อยนะสำหรับคนที่ใจร้อนนะครับก็โทรมาแล้วก็มาทดลองขับได้จนกว่าจะพอใจเลยนะนะครับผมเติมน้ำมันให้ทดลองขับฟรีนะครับอาจจะลองขับไว้เปรียบเทียบกับรถอีกคันหนึ่งคันอื่นเนี่ยก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะอ่าโอเคครับมาสรุปครับมาสรุปกันนะครับกับเจ้าโซนิคคันนี้นะครับราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับสนใจเนี่ยโทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า นะครับรับแลกเทิร์นทุกรุ่นนะฮะดูรถได้ที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับแล้วก็หรือว่าดูที่อ้อมใหญ่ปาร์คนะครับนัดได้หมดเลยเพราะมันอยู่ใกล้กันนะฮะก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคันนี้รถพร้อมใช้ปีสิบสามนะฮะภาษีไม่ขาดและเอกสารครบพร้อมโอนนะครับโอนภายในหนึ่งเดือนนะฮะก็ ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับเผื่อใครสนใจนะฮะแนะนำญาติมาซื้อได้นะเดี๋ยวผมมีค่าน้ำชาให้ด้วยนี่นะฮะโอ้โหแสบตาคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวผมลาไปก่อนแล้วกันนะผมวันนี้BigChornรถบ้านลาไปเลยครับสวัสดีครับ